ปัญหาที่ทุกคนต้องเคยเจอเวลาแคสเกมเฮ้ย ลืมเปิดไมค์โห ไม่มีอะไรทำเลย ไปแคสเกมดีกว่า
2 hours later.
เฮ้ย กว่าจะแคสเกมเสร็จ ดูคลิปดีกว่า กูลืมเปิดไมค์จอดำ เฮ้ย กว่าจะแคสเกมเสร็จ ดูคลิปดีกว่า สวัสดีด้วยครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับไมค์ครับนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตีอะไรไม่รู้นะครับ ผมน่าจะเป็นสลามนะครับมาอยู่กับไมค์ครับนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตีอะไรไม่รู้นะครับ ผมน่าจะเป็นสลามนะครับ จอฟ้า โห ไม่มีอะไรทำเลย ไปแคสเกมดีกว่า สวัสดีด้วยครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับไมค์ครับนะครับ เมื่อกี้อาจจะเป็นอุบัติเหตุ เอาไหมสวัสดีด้วยครับ วันนี้นะครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดี ไปซื้อคอมใหม่มาแล้ว หวังว่ามันจะไม่มีนะจอฟ้า ตอนนี้ผมกำลังตี เสียงเกมดังเกินไป กว่าจะแคสเกมเสร็จ ดูคลิปดีกว่า สวัสดีด้วยครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับไมค์ครับนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตี เสียงเกมเบาเกินไป สวัสดีด้วยครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับไมค์ครับนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตี เสียงเกมหายไป สวัสดีด้วยครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับไมค์ครับนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตี โปรแกรมอัดหยุดเอง โห ไม่มีอะไรทำเลย ไปแคสเกมดีกว่า
2 hours later.
สวัสดีด้วยครับ วันนี้นะ อ้าว จบแล้วเหรอ มันหยุดไปตอนไหนวะ ไฟดับครับมาอยู่กับไมค์ครับนะครับ ตอนนี้ผม ใครที่มีปัญหามากกว่านี้นะครับ คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ